โอ้โหเช้าวันอังคารดู ท้องฟ้าสดใส อากาศหนาวเย็นลงฮะ วันนี้23องศา โอ้โหก็ถือว่า สัตหีบเรา เริ่มหนาวมากขึ้นนะ ส่วนที่อื่น น่าจะหนาวมากๆเลย นะ แล้วก็ทางภาคใต้เนี่ยก็น้ำท่วมกัน นะก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ด้วย ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าเช้า วันอังคารนะวันนี้ถือว่า อากาศหนาวเย็นลงเลยฮะ สัตหีบเรา23องศา นะปกติสัตหีบเราจะ อยู่ที่ 25-26 องศาเนี่ยก็ถือว่าหนาวเย็นสบายแล้ว แต่ตอนนี้23องศาพร้อมกับ มีลมด้วย เนี่ย เช้าเช้า จิบกาแฟแล้วก็ชมธรรมชาติริมคลองฮะ สวนกล้วยฮะนี่ กล้วยน้ำว้า ต้นงามๆเลย หน้าหนาวนี่ มองไปทางไหนก็รู้สึกแห้งแล้งนะ เห็นแต่ใบไม้ร่วง แต่อยู่ในสวนกล้วยเนี่ย ดูเขียวสะแบบชอุ่มเลยฮะนะ ชุ่มชื่นหัวใจ อยู่ริมคลองด้วยดูคลื่นน้ำนะ เราจะเห็นว่า คลื่นน้ำพัดแรงกันเนี่ยแสดงว่าลมแรง นู่นนะ พระอาทิตย์ยามเช้า ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพกันนะเพราะว่า ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน ความอบอุ่นของร่างกายเนี่ยต้อง ไม่ขาดเลยวันนี้น้าเล็กใส่เสื้อ2ตัวเลย <laughs> มีเสื้อกล้ามทับอีก มันรู้สึกเย็นนะก็อยากให้ร่างกายเราอบอุ่น สำคัญอีกอย่างก็คือ น้ำอุ่นนะ ถ้าเราไม่ดื่มกาแฟเขาน้ำอุ่นหรือว่า ชาอุ่นๆนะ เติมเต็มให้ร่างกายบ้าง ถ้าอยู่ทางอีสานเนี่ยโอ้โห นึกถึงนั่งผิงไฟกัน แล้วก็ จี่ข้าวจี่นะ เอาข้าวเหนียวมา ทาไข่แล้วก็ย่างกันจี่กันโอ้โห อร่อย มีความสุขฮะ หรือไม่ก็ มันนะ มันเทศมา ย่างมัน5 นาทีมาย่าง เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยต้นมันเทศ เทียบเหมือนกันนั่นนะ แต่ ปีนี้ไม่รู้ว่าหัวใหญ่หรือเปล่านะยัง เทพมิตรยังไม่ได้ ขุดดูเลย ก็เดี๋ยว มีโอกาสได้มารีวิวมาขุดดูกันตรงนี้ นี่แหละสุขใจอยู่ในสวนกล้วยเลยฮะเนี่ย บรรยากาศดีๆแบบนี้ นู่นนะมองฝั่งนู้น สวนป่าสวยงาม แถมมีเสียงนกให้ฟังด้วย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ จิบกาแฟในสวนกล้วยนะฮะริมคลอง บรรยากาศดีๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะครับ สวัสดีครับ